พี่เก็บปากก่อน
เก็บในมือเอง เก็บเดี๋ยวนี้
เก็บฮะเก็บ เอาตรงนี้มันจะได้ไหมอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่แบบ
คนถือ R32 ละ
พี่ทำอะไรพี่สิงโต
พาดีแลนมาตีอาวุธครับ
อ๋อ
ดีแลนได้แล้ว
ชีทู พี่ว่างใช่ไหม
ก็ ว่าไงน้อง
บนล็อกรถให้หน่อยเดี๋ยวรอในรถเดี๋ยวมือ
พี่ขาดเยอะขาดเยอะ
เดี๋ยวพี่เปิดกาชาเดี๋ยวมาเอาที่พี่เดี๋ยวมาเอาของเตรียมที่พี่
ตีไป40
จะต่อยพี่สิงโตเนี่ยนะ
ขาดเท่าไหร่มึงมาเอา มึงต้องได้แค่นั้นแหละแต่ขอให้คนที่ไม่มีอาวุธ2คนได้ก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากัน
ใช่ ผมบอกแล้วว่าแบบเอ้ยผมจะให้คูมากับดีแลนก่อนนะ
คูมาได้แล้ว
ยูนะกับดีแลน
มึงเดี๋ยวมันเหลืออยู่แล้วแหละมึงตีได้มึงเชื่อกูดิ มาเอากูไม่เอาหรอกของเดียวกูอะกลัวแค่เงิน
พี่ได้ขอบคุณครับพี่โต
ไม่เป็นไร
ผมจกปูนรัวๆเลยเพราะ
เอาใครดีว่าสองคนเนี่ยเข้ามาถึงไกลเลยนะเรเบลเลยนะ
มีอะไร
เปล่าพี่เปล่า
กำสนับทำไมมึงกำทำไม มึงกำทำไม มึงกำทำไม
เฮ้ยแล้วพี่จะทำอะไรน้องพี่จะทำอะไรน้อง ไม่มีอะไร พี่อะใจร้อน โอ้ยฟังฉลามกัน
พี่เพชร เท่าไหร่นะ
ไม่มีสิงโตช่วยโอนของเหรอ
ไม่ รอดีแลน
อ๋อรอพี่ดีแลนใช่ไหม อะไรพี่จะบอก พี่เก็บปากก่อน
เก็บในมือเอง เก็บเดี๋ยวนี้
เก็บฮะเก็บ
โอเคเก็บโอเค ไว้จุยไม่ได้พวกเราเนี่ยไว้จุยไม่ได้
ทำไม เฮ้ยฝั่งฉลามด้วย
โอ้ยโทษครับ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 
เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
โทษครับ จะถอดหมวกครับมันไปโดน
ผม พี่คุมาทำอะไรอ่ะ
หนูทำอะไรลูก
ทำอะไร
คำนวณของ
อ๋อ
ขาดอะไรขาดเท่าไหร่
ไม่
ยังไม่ได้สักลูกเลยครับ
อุ้ย
ยังไม่ได้สักลูกเลยครับ
ออกไป
ครับ
ออก โอ้ย
ทำอะไร ทำอะไรพี่ฮะ mission เหรอ mission เหรอ
มันขวางทำไมวะ แม่งเอ้ย งุนงิดงุนงิด เรามาไม่ได้เอายามาด้วยเมื่อกี้
เคแบ็ก10 copper เท่าไหร่
เรื่อย
ร้อย
อ่ะฮะ
ๆไม่น้องไม่ขอช่วยน้องจะเอาด้วยของน้องเอง
130
ไม่สนเว้ยกูสนเงินเชี่ยได้เงินหิวเงิน
แค่นี้ใช่ไหม พวก
สิงอยู่ไหน
ทองอ่ะทองใช่ปะเพชรอ่ะ
สิงอยู่ไหน
สวัสดีเจ้าไอ้อ้วนสวัสดีเมษาเจ้า
คือเราต้องเสีย AD เนี่ยนะให้บาสเนี่ยนะ
ไม่แล้วบาสได้อะไร
อ้าวคุยอะไรกัน
บาสได้อะไร
เออ
มาใหม่มาใหม่ถ้างั้นมาใหม่มา
ได้ได้ได้ฮะได้
กล่องเตียวแล้วกัน ว่างแล้วว่างว่างกัน message
อ้าวชิบหายแล้วไม่มีเพนเลยเหรอ เอ้ยมีเพนเลย
คือน้ำเหนือ
มีเพนให้บาสซื้อไหมอุ้ย เอาครึ่งก็ได้เอา
งั้นพี่ต่อให้พี่ต่อให้โอเคให้บาสใช้สนับมาเนี่ย
อุ้ยโทษโทษพี่โทษมันต้องไปที่อื่นอ่ะคนมันเยอะ
ตรงนี้ตรงนี้มาเนี่ย
ไปที่อื่นที่มันไม่ติด ติดตู้ ติด พี่มันติดตู้อ่ะ
ต้องเปิดรถไปหาพี่เนี่ย9ก็ได้ต้องไปด่วน
อ๋อพี่ เมื่อกี้พี่เลื่อนรถนี่หว่า สวัสดีรอบหนึ่งสวัสดีค่ะ
อุ้ย เอาทำไมมันตายอ่ะ
พี่บ๊ะจ่างครับ
ครับ
พี่บ๊ะจ่างครับ
ครับ
ฮะ
เรื่องจริงนะครับ เรื่องจริง
เรื่องจริงคืออะไรอ่ะ
ขอไข่เสริงสองลูกได้ไหมครับ
ขอไข่ ไม่ได้ของผู้ชายหรือเปล่า
นี่ไงควักจากสิงโตไป
ไม่เอามันเล็กไปไม่ชอบ
เราจัดการคนในแกงแล้วนะครับ
อุ้ยรอบนี้มันเป็นรูปหัวใจหรือรูปไข่
โอเค
What happened
หัวใจ
ใช่พี่ เออเรามาไปเราโรงพยาบาลโอเคฮะโอเคฮะ
โอเคนะโอเค
ขอหัวใจ
ได้มีไหมได้มีไหมได้มีไหมอ้าวได้มีไหม
ให้หนูทำ
เออ
ได้นะครับ หนูทำหมดเลยครับ แต่แลกกับลูกแลกกับ
เพนไม่มีอ่ะ
รูปหัวใจนะครับ
นี่หมาม้าหนูจะขายหมาม้าไม่ได้ใจละ
เออ สภา
ได้ครับ เพื่อหัวใจหนูทำได้
มีขายเพนตรงนี้ได้ไหมคะเนี่ย หรือว่าต้องไปสภา
มันไม่มีใครพกมา
เอาจริงเหรอเอาสิฮะสิฮะ
เพื่อหัวใจของหนูหนูทำได้ครับ
หนูจะไปขอพี่บ้าไม่ได้ พี่บ้าไม่มี
อ้าวเหรอ งั้นแสดงว่าหนูรู้ว่าหมาม้า
มีอะไร
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบ
ทุกคน
พี่ๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่
คนละ
แบบโยก
ก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครึ่งลูกยังไม่มีเลยฮะตอนนี้ครึ่งลูกยังไม่มีเลย
อาเธอร์อิสคูดค่ะ
ครึ่งลูกยังไม่มีเลยครับ
อาเธอร์อิสกูแซครับ ถ้าได้ปากฉลามมาน่าจะสนุกครับ
ขอบคุณ
พี่ไม่ค่อยขิง
ด้วยนะคะ
พี่ไม่ขิง แต่เมื่อกี้พี่11ศพพี่ไม่ขิง
เยี่ย
ตัวตึงฉลามฮะตัวตึงฉลามฮะ
สวัสดีพี่วิกเตอร์ด้วยนะคะ สามารถสนับสนุนช่องพี่วิกเตอร์ได้เช่นกันนะคะ
ถ้าใครโอนมาไม่ได้ตามศรัทธาครับ
ยังไม่ได้สักลูกเลยครับ
channel ครับ
ขอเอาขอบด้วยก็ได้เอา
ขอสวัสดีครับ ชาวแรกคุณทุกคนครับ
เอางี้
สวัสดีครับ
ยังไม่
อย่ามาแย่งได้ไหม
ไอโม่
จัดการซอเดย์ได้ไหมเนี่ย
ไอโม่
ยังไม่ได้หัวใจสักดวงเลยครับอยากได้หัวใจสักดวง
พี่ส่งได้กี่ quest เอาแล้วแต่ว่าแบบพี่ดูแบบว่าเขาเรียกยังไงอะแบบ ตามที่พี่รู้สึกว่าแบบ
กี่ลูกอะบอกได้ป่ะเมื่อกี้ได้กี่ลูก
60ลูกค่ะ
โอเค โอเคยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ค่ะ
ครับ